สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้เราพามาทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ วันนี้เนื้อสัตว์จะใส่เป็นเนื้อหมูแดงนะคะ นิ่มๆ เป็นสันคอนอกสันนอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมหั่นหมูเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องแม่ก็จะใส่หัวหอมใหญ่นะคะ หั่นเป็น หั่นเป็นเต๋าค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศก็หั่นซีนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็มีแตงกวา แตงกวาเราใส่ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็จะหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ สี่เหลี่ยม นะคะ อันนี้สูตรแม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอม สดๆเลย แล้วก็ สับปะรดนะคะ วันนี้ได้สับปะรดมาหวานมากนะคะ แต่นี้เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะนะคะ สับปะรดหวานอยู่แล้ว แล้วสูตรแม่เนี่ยจะใส่พริกหยวกด้วยนะคะ เขาจะหอมแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะคะ อร่อยมาก นะคะ อ่ะ สับเออทุบกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ไม่เยอะ นี่ค่ะ เราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลงมือผัดกันเลย ก่อนอื่นเราก็เจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดให้สุกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปนะคะ แตงกวา แล้วก็ หอมใหญ่ก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่สับปะรดกับพริกหยวกนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้สุกทั่วๆเลย จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แม่จะใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ พริกไทยป่น เอาละก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็สุดท้ายใส่ต้นหอมค่ะ ผัดให้สุกนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ผัดเปรี้ยวหวานหมูสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ น่ารับประทานมาก หอมมากเลยค่ะ เครื่องแน่น <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ